สวัสดีครับ ผมนายชานน จุ่นเจิม วันนี้ผมจะมาอ่านสัญลักษณ์ประจุไฟครับ ทรานซิสเตอร์หน้าที่เป็นสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์ เป็นตัวตัด
ตัวตัด
สัญญาณ ควบคุมการไหลของกระแสไฟครับ การทำงานขั้ว B ขาควบคุมครับขั้ว C ขารับกระแสไฟขั้ว E ขาปล่อยกระแสไฟออกครับ รีซิสเตอร์หน้าที่ลดหรือจำกัดกระแสไฟ
ทำงานเลย
ฮะ
การทำงาน
การทำงาน ตัวควบคุมกระแสไฟแรงดัน
เพื่อให้
เพื่อให้อุปกรณ์ทำงาน
อย่างปลอดภัย
อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ไดโอดนะครับ หน้าที่ให้กระแสไฟไหลทางเดียว
แปลงไฟ
แปลงไฟ AC เป็น DC ป้องกันแรงดันย้อนกลับในมอเตอร์ การทำงานตัวควบคุมทิศทางกระแสไฟฟ้าทำให้กระแสไฟฟ้าไหลทางเดียว ป้องกันความเสียหาย
จากกระแส
จากกระแสไฟย้อนกลับ ซีเนอร์ไดโอดนะครับ หน้าที่ควบคุมกระแส ควบคุมแรงดันไฟฟ้าครับป้องกันแรงดันเกิน หน้าที่การทำงานปล่อยให้กระแสไฟไหลย้อนกลับเมื่อแรงดัน
เกิน
เกินค่ากำหนดขอบคุณครับ